สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพามาดู การรีวิว วี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี กันนะครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงเลยนะครับ นี่ครับ วี อาร์ สีน้ำเงินนะครับ ทรงหล่อๆกันเลยนะครับ เป็นรถปั้นใหม่ทั้งคันนะครับ อะไหล่เบิก ทุกชิ้นก็ว่าได้เลยนะครับ นี่ครับ เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มด้วยชุดบนเลยนะครับ ประกับนะครับ เป็นของ ที แซด เอ็ม แท้นะครับ แล้วก็สวิตช์ซ้ายขวาเป็นของ ที แซด เอ็ม เหมือนกันนะครับ เรือนไม้นะครับ เป็นของ ที แซด อาร์ นะครับ บิวใหม่ครับ และปั๊มบนเป็นของรถบิ๊กไบค์นะครับ ครับผม แล้วก็ไล่ลงมาลงข้างล่างนะครับ ชุดหน้าจะเป็นของโนวานะครับ ปั๊มโนวา จานจะเป็นของ แอล เอส นะครับ ดุมครับผม ดุมหน้า เป็นดุมเบิกใหม่นะครับ ของ แอล เอส อีกเช่นเคย นี่ครับ กัดลาย สวยๆเลยครับ โลนะครับ เป็นซูเปอร์เด็กนะครับ สีน้ำเงิน ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ยางหน้า จะเป็นของ ไอ อาร์ ซี ครับ ขอบ สิบเจ็ด เบอร์ สองสองห้า นี่ครับ ยางหลังก็ ไอ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับ เบอร์ สองห้าศูนย์ ครับผม ตัวนี้เป็นดุมหลังของแดดนะครับ ดุมดำเบิกใหม่เหมือนกันครับ โซ่สเตอร์เป็น สี่สองศูนย์ ครับ สวิงอาร์ม นี่ครับ หนุ่ยเลสซิ่งครับผม เบิกเหมือนกันครับ ตัวนี้ เกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงจะเป็นของดำคลองเตยครับผม นี่นะครับ ชุดสีแท้ทำสีนะครับ ถังน้ำมันไม่มีรั่วเลย ทำสีมาใหม่ เบาะครับปาด จัดทรงหล่อๆเลยครับผม นี่ครับ มาดูกันที่โช้คหลังนะครับ โช้คหลังเป็น วาย เอส เอส นะครับ แท้ครับผม นี่นะครับ ขาเบรกก็ ดี เค ที นะครับ เรามาดูนะครับหม้อน้ำตัวนี้นะครับ เป็นของ ที แซด อาร์ นะครับ แปลงหูล่างครับ แปลงหูล่างโรงงาน ขยับลงมา เพื่อที่จะใส่ หม้อน้ำของ ที แซด ได้นะครับ ถังพักน้ำครับเป็น ขวดปีเนียมครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาดูเรือนไมล์กันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ จะฝังดิจิตอลลงไปครับ เพื่อที่จะวัดโวลต์แล้วก็วัดแอมป์ครับ คันนี้นะครับ ระบบไฟ ติดหมดนะครับ ไฟเลี้ยว ด้านซ้ายนะครับ ขวา ติดนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรวม ตัวนี้ไฟเบรกติดนะครับ นี่นะครับ เกียร์โยงนะครับ มีไฟสต็อปเบรกด้วยครับ เบรกหน้า เบรกหน้าก็ติดนะครับ นี่ครับ ให้ดูสภาพโดยรวมอีกทีนะครับ คันนี้รถวิ่งทริปนะครับ นี่นะครับ ปั้นไว้ออกทริปโดยเฉพาะเลยครับ ไม่ได้ใช้ ชีวิตประจำวันนะครับคันนี้ หล่อๆเลยครับ Yamaha VR หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราจะพามาดูเครื่องกันนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง วี อาร์ แท้เลยครับ คันนี้นะครับ ชุดไฟนะครับ ชุดไฟคันนี้เป็นชุดไฟเดิมครับ ชุดไฟของ วี อาร์ เลยครับ ตอนนี้มีทำ ซี ซี ฝาครับ แล้วก็แยงพอร์ต นิดๆหน่อยๆครับ ท่อครับผม ท่อเป็นท่อ ที แซด เอ็ม ตีใหม่นะครับ หางเป็นสแตนเลสครับ ปลายท่อ ดับเบิลยู อาร์ ซี ครับผม ท่อนล่างนะครับ ท่อนล่างคันนี้ ก็จะเดิมอะครับ จะมีคัด เจ้าของ ที แซด มาใส่ครับ ซึ่งคลัตช์ วี อาร์ มันจะมีอยู่สี่เสา นะครับ ซึ่งสี่เสาเนี่ยมัน มันจับไม่อยู่ครับ คลัตช์มันลื่น ผมเลยเอา ชุดของ ที แซด มาใส่ ที แซด จะมีห้าเสาครับ ก็ทำให้การจับ หนึบขึ้นครับ ออกตัวแล้วคลัตช์ไม่ลื่นครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับ เราก็จะมาสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ อ๋อลืมครับผม คาบูตัวนี้เป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ ปาก สามจุดสี่ ลีดเป็นลีดคาร์บอนครับ บอร์ดเป็นบอร์ด เอ็น เอส อาร์ ครับผม
D J Lux Remix.
Hear what you said, running my head, making me sober. Taking it in, you can't pretend you didn't know. Pick it apart, back to the start. I didn't know ya. Give it a chance, watching you dance, I didn't feel you. Right now, I don't want your crown. Even if I fall apart. Hear what you said, round in my head, making me sober. Know how it ends, you and your friends won't even notice. You had your part right from the start, nobody knew ya. Give it a chance, no I can hide. You, you, I do, you, do.